สวัสดีค่ะ หาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วกับ SpS Channel มาแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นตอนที่ เจ็ดสิบสอง ก็จะพาเพื่อนๆมาหาคริปโตเคอเรนซีเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ค่ะเป็นคิวของค่ายนี้นะคะ EthApp นั่นเองค่ะ ก็มีอยู่ด้วยกัน หก แอปนะคะ ที่จะนำมาเสนอนำมาฝากเพื่อนๆค่ะ อยู่ตรงหน้าเลยนะคะเดี๋ยววงกลมให้ดูตรงนี้ค่ะ ทั้ง หก แอปนี้นะคะ ก็จะหาเหรียญ ADA DOGECOIN แล้วก็ XRP ค่ะ ใครที่เข้ามาชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะคะ มี สอง ช่องทางนะคะ หลักๆเลย Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ YouTube Channel นะคะ ชื่อเหมือนกัน SpS Channel ค่ะ แต่ว่าหลักๆเลยนะคะ ปูจะอยู่ที่ Facebook Fanpage นะคะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ กลับวก วกกลับมาที่แอปแล้วกันนะคะ ในส่วนของการล็อกอินนะคะ ก็จะล็อกอินเหมือนกัน นั่นก็คือล็อกอินด้วยบัญชี Google นั่นเองค่ะแล้วก็ในส่วนของการทำงานนะคะ ก็ทำเหมือนกันอีกค่ะเพื่อนๆ นั่นก็คือให้เรากดเคลมทุกๆ สิบ นาที เอาเป็นว่าเราไปดูภายในแอปพลิเคชันกันเลยค่ะ เริ่มที่ตัวแรกนะคะ นี่คือภายในแอปตัวแรกนะคะ ที่ปูพาเพื่อนๆเข้ามาดูค่ะก็จะแสดงรายละเอียดต่างๆเลยนะคะ รูปคนนั้นก็จะเป็นโปรไฟล์ของเรา กดเข้าไปเจอรายละเอียดต่างๆนะคะ แต่ว่าปูจะไม่กดเนาะ เพราะว่าจะเจอ เพราะว่าจะเจอข้อมูลส่วนตัวอยู่ตรงนั้นนะคะ รูปกระดิ่งแจ้งเตือนก็มีมาให้ แล้วก็ข้างบนถัดมาอีกนะคะ ก็จะเป็นชื่อของแอป Cardano Faucet นั่นเองค่ะ แล้วก็แถบขีดสามขีดนั้นนะคะ ก็เป็นรายละเอียดต่างๆ ทุกเมนูค่ะ ก็จะไปรวมอยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็เมนูข้างหน้าที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็จะไปรวมอยู่ตรงขีดสามขีดมุมซ้ายตรงนั้นนะคะ ก็ดูนะคะว่าตอนนี้ปูสามารถทำเหรียญเก็บเหรียญในที่ ศูนย์จุดแปด แล้วล่ะนะคะ ปูก็จะไม่ไล่เนาะ เพื่อนๆก็คงเข้าใจแหละนะคะว่า หนึ่งร้อย ล้านซาโตชิเท่ากับ หนึ่ง บิตคอยน์นั่นเองค่ะ นี่คือจำนวนที่ปูหาได้นะคะ เขาก็จะบอกหมดเลยว่าปูเคลมได้เท่าไหร่แล้ว มีเพื่อนหรือยัง ก็ refer ตรงนี้นะคะ อ่ะ รายละเอียดหมดแล้วนะคะ ตรงที่เราจะมากดเคลม ก็คือตรงนี้ทุกๆสิบนาทีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวปูไปกดเคลมก่อนนะ อ่ะ กลับมาแล้วนะคะ บอกเพื่อนๆก่อนนะ ทุกครั้งที่เรากดเคลมนะคะ ก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมา แล้วก็บางตัวนะคะ ก็จะเด้งไปที่หน้าเว็บไซต์นะคะ แต่ไม่ต้องตกใจเราถอยออกได้ค่ะ พอเราดูวิดีโอจบนะคะ หรือว่าเรากดถอยออกจากหน้าเว็บไซต์เนี่ย เวลาก็จะเดินถอยหลังนะคะ ทุกๆสิบนาทีเราก็มากดเคลมได้ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นการแนะนำแอปพลิเคชันของเขา ปูก็กดตรงนี้แหละค่ะว่าเขามีแอปอะไรให้เราโหลดบ้างนะคะ แต่สังเกตนะคำว่า วี ไอ พี ปูกดไปแล้ว แอปนี้เสียตังค์นะคะ ไม่ต้องโหลดมา เพราะว่าเราสายฟรีนะคะ จะพาเพื่อนๆไปดูที่มุมซ้าย อ่า ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ ท็อปร้อย มีเชิญเพื่อน แล้วก็การทำเงิน มี My Balance แล้วก็ข้อมูลการจ่ายนะคะ แล้วก็การแจ้งเตือน เดี๋ยวปูจะพาไปที่ My Balance ก็แล้วกัน แอปนี้ค่ะ เขาให้ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สองร้อย Cardano นะคะ ก็ถือว่าเป็นยอดที่สูงพอสมควร ต้องใช้เวลานานหน่อยนะคะ แล้วก็แอปนี้ค่ะ พลังงานจะเต็มที่ ยี่สิบ นะคะ ถ้าเราใช้พลังงานหมดแล้ว แถบตรงนี้ค่ะจะขึ้นบอกเราว่าให้เราดูวิดีโอนะคะ เพื่อที่จะรับพลังงานต่อไปนั่นเองค่ะ นี่คือวิธีการเล่นของเขานะคะ ทีนี้ค่ะเราไปดูแอปอื่นเลย อ่า แอปนี้ก็เหมือนกันนะคะ ปูจะกดเคลม สำหรับแอปนี้ค่ะ กดรับพลังงานตรงนี้นะ ถ้าใช้หมดเขามีเต็ม ยี่สิบ เหมือนกันค่ะ แอปนี้ค่ะ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สองร้อย โดสค่ะ อ่ะ เราไปดูแอปอื่นกัน อ่ะ แอปนี้พลังงานก็เต็มอยู่ที่ ยี่สิบ เหมือนกันนะคะ ถ้าเราใช้หมดก็กดดูวิดีโอตามคำสั่งเขาเลยค่ะ อ่ะ กดรับเหรียญ กดเคลมแล้วเรียบร้อยนะคะ เวลาก็เดินถอยหลัง ในส่วนของแอปนี้นะคะ ก็ถอนอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ โดสนะคะ ถือว่ายอดสูงพอสมควรเนาะ ไปที่ Ripple เลยนะคะ อ่ะ พอเข้ามาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ แอปนี้พลังงานเต็มที่อยู่ที่ สิบ ค่ะ แล้วก็ถ้าใช้ทั้งหมด สิบ ครั้งแล้วนะคะ เราก็กดดูวิดีโอเหมือนเดิมค่ะ ไปกดเคลม XRP กันก่อนค่ะ เคลมแล้วล่ะนะคะ เราไปดูแอปนี้ค่ะ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย XRP ค่ะ เวลาก็เดินถอยหลังนะคะ อ่ะ มาแอปนี้ค่ะ กดเคลมกันเลย เวลาเดินถอยหลังแล้วล่ะนะคะ แอปนี้ค่ะ พลังงานเต็มอยู่ที่ ยี่สิบ ค่ะ ถ้าพลังงานหมดก็กดดูวิดีโอเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของขั้นต่ำ แอปนี้ค่ะก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย XRP ค่ะ หน้าตาไม่ต่างกันนะคะ วิธีการเล่นก็ไม่ต่างกัน ไปที่แอปสุดท้าย อ่ะ แอปนี้จะแตกต่างจากเพื่อนเล็กน้อยนะคะ เพราะว่า รายละเอียดต่างๆ เขาจะอยู่ตรงหน้านี้เลยค่ะ กดเคลมตรงไหน กดเคลมตรงนี้นะคะ ไม่รู้ทำไมตัวหนังสือเขาเหลือครึ่งเดียว อ่ะ เวลาเดินถอยหลังแล้ว แล้วก็แอปนี้ค่ะ รับพลังงานจะอยู่ตรงนี้นะคะ เต็มที่ของแอปนี้ค่ะ จะอยู่ที่ สามสิบ นะคะ ในส่วนของการถอน ถอนข้างหน้าได้เลย ก็เลือกกระเป๋าให้ดีก็แล้วกันนะคะ แอปนี้ค่ะ เป็นตัวเดียวเลยนะคะ ที่ต่ำสุดถอนอยู่ที่ ห้าสิบ XRP นะคะ นี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของ หก แอปนะคะ กับค่าย EthApp นั่นเองค่ะ วิธีการเล่นง่ายมากนะคะ กดเคลมทุก สิบ นาที แล้วก็พลังงานหมดก็กดดูวิดีโอนั่นเองค่ะ แต่ละตัวจะมีขั้นต่ำ ยอดขั้นต่ำนี้ก็สูงพอสมควรนะคะ ในส่วนของกระเป๋าเขาไม่ได้บังคับว่าเขาจะโอนใส่กระเป๋าอะไรนะคะ เพื่อนๆก็เลือกได้เลย อย่างปูยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้ปูก็มีกระเป๋า Coinbase สตางโป Bitkub แล้วก็ Free Wallet ค่ะ ก็เลือกเอาเลยนะคะ ตามความชอบของตัวเอง ในส่วนของแอปค่ะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นั่นเองแหละนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมาก เป็นการแนะนำแอปพลิเคชันเบื้องต้นนะคะ ในส่วนของการถอนถึงยอดถอนเมื่อไหร่ปูจะมาอัปเดตอีกทีก็แล้วกัน สำหรับวันนี้ค่ะ ก็คงมีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ